โอ้ สวัสดีครับ โอ้ อย่ากระพริบไฟใส่เด้ เขากระพริบไฟใส่คืนสิหนาวเด้ โอ้ สมหวังสายแบก โอ้ ใส่มานิดเดียวครับ ใส่มานิดเดียว <laughs> โอ้ โอ้ย โอ้ ใส่มาหน่อยโพด เทเลยวะ เรือรถไถตำ โอ้ เดี๋ยวป๋าเอารถไถตำให้ เมื่อกี้ฝนตกครับ กระพริบไฟใส่ทั่วทีปเด้อ เขากระพริบไฟใส่อีกบ่ล่ะ ขอความกรุณานะครับ ขอความร่วมมือนะฮะ อย่ากระพริบไฟใส่รถป๋าเหลานะฮะ มันคนขับขี้หยอดแล้วนะฮะพี่น้อง โอ้ ป๋าเท่ อย่ากระพริบไฟใส่สุ่ม 4 สุ่ม 5 สุ่ม 6 สุ่ม 7 นะครับ มันทรงเป็นตื่นๆ <laughs> พี่น้องนะ ขอความร่วมมือนะ FC ป๋าเหลานะฮะ ก็อย่ากระพริบไฟใส่บ่อยนะ มัน บ่ขึ้น บ่ขึ้น เทเลย เทเลย จัดหนักจัดเต็ม อู้ ตาย เรียบร้อย กระบอกงอเลยครับ กระบอกรถไถงอ
ครับ ยกไว้ โอ้ย
กระบอกงอแล้ว เห็นไหมครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เขาลง เขาลง เดี๋ยวให้เขาขุดหน้าล้อก่อน แม่ง งอเฮ็ดจังได๋บัดนี้ โอ้ เสียของเลยครับ ตาย งานเข้า แม่งหอมคาดเลยวะ ไปได้ปะ เป็นจั่งใดซุมื้อนี้เริ่มตื่นกล้องแล้วเป็นจั่งใด <laughs> เห็นกล้องแล้วย้านว่าย้านหลานเบิ่งพุ่นว่ะโอ้ย แล้วว่าย้านหลานเปิดเบิ่งพุ่นน่ะโอ้ โห โอ้ พ่อผู้เฒ่าขึงขัง เป็นไงเบา ไปเตาขึ้นไหนบ่ <laughs> ใส่ได้ใส่ได้เนาะ
โอ้ย
เป็นไหนเป็นไหนรถแรง โอ้ยไปเราเสียเงินอีกแล้ว
ว่ามึงอยู่ว่าเป็นอย่างนั้น
ซ่อมมึงอยู่ซ่อม
ตามกันไหนวะกูว่า
มึงอยู่อันศูนย์คูโบต้าครับอันส่งของมาให้ป๋าเหลารีวิวด้วยนะครับกระบอกหนากระบอกหนา
เออส่งมาเนี่ย
เออส่งมาเลยครับ
มันบ่ดี
มันบ่ดี รถบ่ดีหรือคนบ่ดี
รถบ่ดี
รถ ต้องเอาอันใหญ่ๆซ้ำกระบอกดำไหมเนาะ
แม่น
โอ้
รถตำนี่ก็งอแล้ว
เออ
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 เออเฮ็ดคือๆแน่หนุ่ม
เออ
ไอ้หนุ่ม
นี่คือไอ้หนุ่ม เมื่อเช้าเขาโทรมาให้ดิศูนย์คูโบต้า
ไม่บอก
เออ
เออบอกว่าหาป๋าเหลาเนี่ยเอากระบอกหนามาเนี่ยนี่
เอากระบอกน้ำให้ป๋าเหลารีวิวอ่ะนี่
เออ
เอามาทดลองใส่สัก2 ปีแล้ว
บ่อาทิตย์เดียวพอ
เออ <laughs> ทีเดียวก็ โอ้งอเลยครับ
ว่าแล้วกูว่าแต่มันแลกหัวมันกูว่า
<laughs> เรียบร้อย
ก็ขังลงมาลงมากูปืนมึง
ชมกันยาวๆครับ
เปิดคลิปเลยก็ได้เลย
เปิดคลิปเลยก็ได้เลย
โอ้ บ้าได้ไง
ว่าหรือไงของแท้เนาะ
แต่คลิปไม่เปิดไม่ไปเห็นจม
เออ เอายัง เอาลองมึงอีกจักบืดมึงดู โอ้ โอ้ โอ้แรงจริงๆ บ่ได้ขุดหน้าล้อครับมึง
ถอนตรงคุณนะ
โอ้ย เรียบร้อยดันได้คือเก่า เอาขึ้นได้ซ้ำนี่ โอ้ เรียบร้อยเลยป่ะเรา โอ้ แม่งคือเป็นตอนเป็นตอนอยู่วะ
สวย
สวยบ่ สวย
เบาเบา น้องน้องฮัก
โอ้ น้องฮัก ป้า เออ เออ เอาติล่ะ เออ เอาละ มาเดี๋ยว เออ เดี๋ยวป๋าเหลาจัดเอง เพิ่นยังไปซึมกันนะ โอ้ย สิขับรถตั้งแต่เกียร์ถอยยังบ่ฮู้จักอยู่ เจ้าคือบ่บอกเกียร์ถอยไปทางหน้า เจ้าว่าสิ กะว่าให้ลาวงวกหลัง
ถืกด่าอีกแล้ว
พูดอ่ะ เออ
เร็ว เร็ว เร็ว
เออ เจ้าให้
เร็วนะ
เออ เร็ว
โอ้ ขับช้า
เออ ตานี่พ่อใหญ่แท้เป็นคนด่าบ้างเด้อบัดนี้ ป๋าเหลาจัดเองเลยบัดนี้ เอา เออ เจ้าไอ้ถอยขึ้นไปพุ้นเลย เออ เอา ป๋าเหลาจัดเองครับพี่น้อง มันสิแฮงคือพ่อใหญ่แท้ครับบ่ฮึ
ได้เบ็ดมา
ว้าว
ว้าว
มาพี่ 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 ว่าผู้บอกเขามาขึ้นน้ำ โอ้
รถมาจอดเกือบอย่างนี้เลยพุ่น
แม่นบ่ โอ้ เจ้าใส่เกิบขึ้นรถแล้วเนาะ
มันเป็นธรรมดาได้ขี่ไล่จอดเกือบอีก
รถเกิบขับรถอีก
นี่หยัง วันนึงบ่ได้ โอ้ ตายเลย
โอ้
เบรก
บ่ได้เอาเบรกมือลง
รถเฮาแรงสิไปปลดรถแตกยังหามันไหล
โอ้ ไฟฟ้าเบรกบ่ได้ปลดอีก
โอ้ย ผมว่ารถผมบ่เคยถือ
มันอยู่ในคนขับตัว
โอ้ย ตาย
ตาย โอ้ เขาล็อกเบรกไว้บ่ปลดเลย โอ้ ตายเลย เฮ้ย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 หนาเรียบร้อยเออ
อย่าย้านอย่าหลานยืนได้ที่แล้ว ว่าถอยกระแทก
จอยกระเทง
ถอยกระแทก
ว้าวคอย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  คอย คอยคอย
พอกระบาดที่แตก
คอยคอยอย่าลากอย่าลากเออ รถไถเป็นอัมพาตแล้วยกบ่ได้ <laughs> เจ้าอย่าลากไหนเออ เอาคันต่อไปครับ
บ่มันแข็งตัว
ไปอีกแล้วครับมื้อนี้สต็อกหินเป็นมื้อที่สองครับ สต็อกหินเป็นวันที่สองแล้วฝนก็ตก ฝนตกทุกมื้อครับเมื่อวานยามแลงก็ตกมื้อนี้ก็ตก แต่ว่าทางหม่องเทนี่เพิ่น บ่ฮู้ว่าเพิ่นรอเทมื้อใดนะ อาจจะรอเฮ็ดเอกสารอีกนิดหน่อยละมั้งก็เลยต้องสต็อกไว้ก่อนครับ ยามเฮาไปเทเฮาก็ได้ตักถ้อยไกลๆเลย
ว่าจะไปเทกับหอบเอาตัวเฮา
แม่นบ่หอบใส่ถุงเสียไปเลยเนาะ หอบมือหอบไปห้วยเอาเลย อ๋อ
เลยเลยเลย
โอ้ โว้
เบาเบาเบา
รถไถเฮาสิดันได้บ่นี่ รถไถเฮาสิดันได้บ่นี่ ไม่ใช่เรา สายแบกครับ อือ อือ เหลือ10ล้อกับ6ล้อผู้ดำครับ
ผู้ดำขึ้นมันสั้นๆนี่แหละ จะได้คลิปนะ เมื่อเรามันก็ยืน
ไม่ โอ้ บ่แม่นนักบวชก็สวดได้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่สวดกองก็บ่ได้ แกคือโหดแต่วะ
อยู่ลูกเก่าวะ
นี่มองนี่เริ่มนี่ เอิดว่าผู้ดำ โอ้โห บอกเลยว่าโหดโหดแห้งครับ โอ้ย บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ต้องดันไปหน้าก่อนปะ
ว่าดำได้บ่ว่าไหน
ดำบ่ได้ดำบ่ได้ ดำบ่ได้ดอก
ดำบ่ได้บ่
ดันให้ซอยแกจังหน่อย อุ้ย คือใส่คักใส่แน่เลยหน้ารถมีอีกจัก2 ตัน3 ตันว่าหน้ารถ โอ้ ใส่ปานลักได้เนาะหินนี่เนาะ โอ้ ฝั่งนั้น 8E ครับ บ่ปานใดครับทั้งนี้3ไม้พี่น้องสวดโจโก้จนมีหม่องใส่
คือตัวนั้นมาก็คัดไปทายอยู่
นั่นละมันเป็นส่วนตัวเผาที่เฮาใส่ทั้งหลังไหม
เมื่อสิมากระดัดไปเด้
ไม่แรง
คือว่าแล้วว่าเดี๋ยวต้องถอดก็ตั้งแต่ถอดให้ห้าเบียร์กับบ้านดัด แรงดัน
พอพอพอโอ้ โห โอ้ ว่าเป็นเนี่ยพักหรือเปล่า ทางนั้นจะเป็นทีมงานอีกทีมงานหนึงครับ
เป็นทางเก่า
เบิ่งแกใส่ไหม แกก็ใส่โหดโหดเนาะ และกินน้ำเนาะป่าเท่
18 ตันกว่าร่วมทั้งรถเนาะ
อู้ลิโตนรถแม่ไม่นั่งดอก ใส่แน่อี
จังไปแท้ยัง18 ตันกว่าเนาะ
โอ้ ไม่ต้องห่วงครับปีนี้ จมแน่นจม โอ้ ผู้ดำไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับ โอ้
เอาเลยตามสบายสุดยอดเลย20 ตันครับ
โอ้ แกก็เฮ็ดบาปรถโพด อู้ใส่คักใส่แน่เนาะ ยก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  อู้ <laughs> โอ้
โอ้
บ่แข็งแรงอีหลีบ่ได้เลยดิ
โง่จริงล่ะ แรงมันมากสิแล้วมันเอียงนักกินไปเลย
อู้ ปาดมา ได้10 ล้อเลย
ไปต้น
ซองเมืองแหนบนะ ไปจอดแอบอยู่พุ่นแล้วก็ซองเมืองแหนบนะ ดังโป๊ะมานึง บ่ฮักก็ดีไปครับอู้ เอ้ามาเบิ่งรถไถกระบอกเบี้ยวดันดิน <laughs> โอ้ดันแบบบ่ต้องยกเลยพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย <laughs> โอ้ เบี้ยวครับบ่ได้ครับพี่น้องโอ้เฮ็ดงานยากเลยแบบนี้ เดี๋ยวแกก็คงสิได้ย้ายแมคโครแล้วมั้ง เพราะว่าต้องมาตักใส่รถดำคือเก่าครับ <coughs> มันยกบ่ขึ้นครับใส่แฮงรถอย่างเดียวครับตอนนี้ โอ้ตายตายตาย ดันในทางได้อยู่ครับ ดันพอเฮ็ดทางเรียบๆได้อยู่ แต่ว่าดันยกขึ้นสูงบ่ได้ครับ มาแล้วครับ10 ล้อ แกก็เรื่องเลิกแก หามแข้งไปพุ่นบ่
เอียงมาทั้งนี้เลย
มาครับมาดู10 ล้อกันบ้าง โอ้สบายครับ10 ล้อ โอ้ มีควันฉุยๆครับพี่น้อง โอ้
เอียงบ่
ใช้กำลัง
เอียงบ่ได้
เอียงอยู่
เดินหนาเอาตัวนี้ไปเหยียบพี่ไหม
เออถ้าขึ้นเหยียบทั้งคู่นี่ได้อยู่ดีอยู่นี่
โอ้กันแล้ว มันต้องไปสูงเหยียบนะพี่แม่เนี่ย เพราะว่าฟังนั้นมันต่ำกว่ามันต่ำกว่า
เฮ้ย
ไปถอย
เดี๋ยวนะศีรษะก็ไปเลย
ถอยมาเลย
เดี๋ยวเดินก่อน
มันเอียงเนี่ยล่ะ
เนี่ยอะไรก็ถอยไปเลยมันไม่ได้ไปหอดพูดหรอกนะ เอารถมึง โอ้
ไปทางไหนล่ะมาใหม่เปล่า
<coughs> สิบล้อเอียงแล้วครับ
ว่ากันแนวเกียร์กับยันนั้นมันล้มรถเนาะ
ไม่ป่ามันจะมาเมา บอกกูมันสิ
เอียงแค่นี้ เอียงขนาดนี้นี่ยกไม่ได้เลยนะครับนี่เพราะว่าใส่มาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็เปียก ยกนี่ได้การเลยนะพี่น้อง นี่ครับเอาสลิงดึงซอยครับดึงแล้วก็สิบล้อสิได้ถอย เอารถไถดึงครับ เดี๋ยวเฝ้า พอ
โวยตั้งนานแล้วตามเดินมา
ดึงเดินหนาดีกว่า
โอ้ ยากเลยครับพี่น้อง
ได้โวยตั้งนานก็เร็ว ดึงออกมาได้ เนี่ย ผมจะมาโกยตั้งนานไหมล่ะ
เดี๋ยวเสียจังไหนครับเดี๋ยวถามเบิ่ง เอาไปดึงไปหนาปะ สองคันครับ
เอากลางไม่ได้นะมันกลางเดียว
เอารถไถคันนี้ซอยดึงครับผม โว้ว คอยคอยบ้าคอย แฉะเฉอะแฉะครับเฮ็ดงานยากจังหน่อย ชมกันยาวๆครับโอ้โคตรเป็น <laughs> อยู่ดาก <laughs> มาพี่สุกดากครับ เอา เอาเอา ขึ้นเด้อล่ะเอ้ย พอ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  ขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวจะฝ้าวเด้อเดี๋ยวแกเก็บทางไปกัน โอ้มันแห้งหย่อนคนอยู่ดากเลยเด้อ โอ้ แกก็ใส่คักใส่เนี่ยอีนี่
บักโจกบักโจก
เออ
บักโจก
คุณจกอยู่ไหนคุณจก <laughs> เดี๋ยวให้เคลียร์ทางครับ เออลงไปจุ่มทางหนาเด้อเบา ใส่หน่อยตัว เดี๋ยวให้ปลาเราทำทางครับพานหนาใส่บ่ได้ครับต้องอาศัยพานหลังครับตอนนี้ อันข้างในยกได้แค่นี้แหละครับมันงอแล้ว ต้องอาศัย อันหลังอย่างเดียว ขนาดเทพอย่างหนาครับโอ้ ป๋าบอกให้มาพี่แล้วกันมีหยังให้เบิ่งครับโหดโหด มาเบิ่งว่าซั่น
ไปตลอดงาน
เออทำใจไว้เลยครับถ้าบ่แข็งแรงบ่ต้องมา
แอบซอยเราแอบรับมันทั้งเทิงนะ
ตัวหับมันหัก
แอบรับมันหัก
ตัวหับแหนบมันหักซื่อ
เข้านาไหม
โอ้ยก็ว่าใส่แหนบกันเด้อ
บอกว่าคำไปนะ จีมันไม่ได้นะ
โอ
เดี๋ยวมันเต่าเนี่ยมันเต่าเนี่ยตา
้
มันเป็นอีเวนต์มันเป็นน็อต
เป็นน็อตเป็นน็อตเรา
อ๋อนี่บ่ที่เจ้าเชื่อมค้ำที่บ่
แม่นคำ
ซื้อไม้ซื้อไม้มา
ตัวเชื่อมค้ำนี่ครับนี่ มันหัก มันเลยแข็ง
เนี่ยเดี๋ยวจอดไปไหนถ้าจอดเปลี่ยนแล้ว เขาไปเอาเลย ไม่เบาเอาของดี
โหดจัด <coughs> เดี๋ยวรอเบิ่ง10 ล้อขึ้นที่ครับ เนาะ ลงหลุมเดินว่าหมดหรือเปล่า โอ้ไม่หมดครับ นี่ครับ 7D เกียร์อีตัน โอ้ ถึงที่หมายครับ เสิร์ฟถึงที่ ว้าว โอ้โหโอ้โห ยกหล่อแล้วครับ
ไหนเว้ย เอาพวงมาลัยในมุนไปใส่พี่อะ
เฮ้ยว่าไม่ไล่หมุนเอง ได้จะนับ เออ โอ้คลิปนี้โหดโหด คลิปนี้โหดโหดเลยครับ มันเลย
เป็นหยัง
ไอตัวแหนบครับมันหักไหมตัวรับแหนบไหมเต้าตัวรับมันไหมตัวรับแหนบซอยทั้งเทิงนะ มันหัก นี่เด้เบิ่งแต่มันแข็งๆเลย ครับ
เอาไปแม่ป๋า
เต้ารับแหนบเทิงนะ
ถามป๋าแท้เลย
อ่ะเรียบร้อยครับนี่ก็จะเป็นอีกทีมงานหนึ่งสสาครนะครับ คันนี้เต้าแหนบหักครับ แข้งอะไรเงี้ยครับแข้งขังหนึ่ง ถึกดักรถสมวังแล้ว เที่ยวแรกเลยสมวังเอามา ว้าว เฮ้ยพอ ถารถไถถารถไถ แฮ่คอนบางคอนบาง <laughs> คอนบาง โอ้ถากลงมาเลยครับ นี่ <laughs> โอ้ จวดอีหลีว่า50เขา โอ้ <laughs> โอ้ จวดอีหลีว่ะ เอาทางเลยเบา เสิร์ฟถึงที่ครับไม่ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็เรียบร้อยให้กัน
เดี๋ยวมึงเอาไอ้มึงเอา ข้างหน้ามันจะเป็น
โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราติดตามมันคลิปหน้าครับคลิปนี้มันแบบจุใจกันไปเลยเกือบครึ่งชั่วโมงนะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ